และนี่คือ Obby แต่คุณเป็นนก มันมีเสียงกระโดดด้วยทุกคน เป้าหมายความสูงของเราในคลิปนี้นะครับ ก็คือสิบเมตร วันนี้เราเจอเพื่อนนกด้วยทุกคน มันเป็นเป็ด มันไม่ใช่นก มันคือเป็ด ไปเพื่อนไปด้วยกันเลย เพื่อนมันดูชำนาญมากเลยทุกคน แต่มันไม่ใช่นกนะ มันคือเป็ด อืม นี่บ้านพักคนชรา ทำไมมันพังแบบนี้เนี่ย ให้นกอย่างเราอยู่ ไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ข้างบน ข้างในนี้มันเหมือนเป็นถ้ำนะทุกคน แต่ยังดีที่มันมีไฟให้ ตอนนี้นะทุกคนเราอยู่ที่ความสูงเจ็ดเมตรแล้วนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะตัดคลิปไปตอนที่ถึง อ่ะ ถึงแล้วครับทุกคน ไม่ต้องตัดของตัดคลิปแล้วนะ ถึงแล้ว ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ